ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ของเซียนนาดีทุกคนนะครับเด้อมื้อนี้รอบ นี่ เซียนนาดีก็สิมาลงตัวเลขให้ พี่ให้น้องเฮา ลาวพัฒนานะครับของปู07ครับของ EP 1นะครับ ปู07ยกที่1 EP 1นะครับสูตรบนนะครับ รอบที่แล้วเด้อครับเด้อรอบที่แล้วเข้าตรงๆเลยครับสูตร ครับรอบที่แล้วของปู07เข้าตรงๆนะครับเด้อ ครับสูตรบนนะครับ บ่ได้กลับยากครับพี่น้องเฮา ของปู07แม่น คักแม่นเนี่ยครับ เนี่ยครับ29ตรงๆครับของปู07 EP 1นะครับรอบที่แล้ว ครับ สำหรับหวยลาวออกมื้อคืนวัน นะครับ มื้อนี้มื้อคืนนะครับวันที่8มื้อคืนมื้อนี้วันที่29ครับ502229ครับ เขาบนตรงๆนะครับของปู07ส่วนเลข วิ่งของปู ครับแม่นย่ำครับที่สุดครับ2ครับวิ่ง2ตรงๆเลย ครับ เขาเทิงบนเทิงล่างนะครับวิ่ง2สำหรับสายวิ่งสายหลุดนี่ถ้าวิ่ง2นี่สิได้เงิน2ต่อเลยนะครับเด้อ ครับเราก็มาตามต่อกันอีกครับรอบต่อไปนะครับเด้อ สูตรบนมาก่อนครับเอาสูตรบนมาก่อนคือเก่าครับ สูตรบนครับ วันที่30วันศุกร์30 มิยอ66ครับ30 มิถุนายน66อากาศร้อนครับปีอันมื้อนี้ครับร้อนแดดร้อนครับ จนเซียนนาดีได้มาเฮ็ดเลขตัวเลขอยู่หลังบ้านนะครับอยู่อู่รถ เพราะว่าหลังบ้านมันเป็นบรรยากาศดีครับติดทงไร่ทงนา ลมก็เย็นดีครับ ลาวพัฒนา ปู07ปู07ครับ ปู07วิ่งลูดนะครับ รอบนี้ปู07จะให้วิ่งตัวใดครับเรามาเบิ่งไปนำกันครับ วิ่งลูดบนล่างนะครับเด้อวิ่งลูดบนนะครับ วิ่งบนครับ วิ่งบน ครับผมไปเบิ่งตัวเลขปู07ก่อนครับ2 <coughs> เบิ่งข้อมูลก่อนครับ โอ้รอบนี้เป็นวิ่งมา ครับวิ่งมา4ครับรอบนี้ครับพี่น้อง ติดตามเบิ่งให้ดีเด้อเลขปู07ครับวิ่งบนมา4เด้อครับเด้อ4ครับ ชุดจับคู่เด้อครับเด้อ ก็มี2 3 3 3โอ้มีเบิ่นมาพร้อมนะครับ2 3 3 3แล้วก็4 3ครับ คู่ที่2ก็โอ้ยล่มนะ ใช่ละ เดี๋ยวด้วยครับล่มหมด2 3 2 5 2 5ครับ3 5แล้วก็4 5 4 5 2 6 3 6แล้วก็4 6ครับรอบนี้ของปู07นะครับเด้อตัวเด่นเพิ่น วิ่งบนนะครับ4ครับ มาแรงครับรอบนี้ครับเขาตะปู07ครับ ครับส่วน ตัวเด่นของปูนะครับเด้อ ตัวเด่นของเพิ่นให้มา3คู่ ก็คือ43ครับ43 45 46ครับ43 45 46ครับ43 45 46เด้อครับเด้อนี่ ขีดเส้นใต้ไว้ให้แดงๆเลย43 45 46ครับ ให้ FC แคปหน้าจอไว้เด้อครับของปู07สูตรบนนะครับ วันศุกร์ที่30มิถุนายนลาวพัฒนาปู07วิ่งบน4นะครับ4เพียวๆเลยเลยครับเด้อ สุดจับคู่ก็มี23 33 43นะครับ25 35 45ครับ26 36 46ครับ <coughs> ครับ สำหรับตัวเลขรอบนี้ก็ขอขอบคุณปู07นะครับ ที่ นำเสนอแนวทางมาให้ FC ท่านใด ถูกนำปู07อยากทำบุญทำหยังก็ แจ้งมาทางเซียนนาดีได้ครับเพราะว่า ผมบ่มีหมายเลข ธนาคารของปูนะครับเพิ่นเดี๋ยวไปเฮ็ดไปสร้างน้ำวัดน้ำว่าเพิ่น บางที่ บางท่านโชคมันนะครับ <coughs> อยากร่วมทำบุญน้ำปูก็ โอนเข้ามาผ่านบัญชีของเซียนนาดีก็ได้นะครับเพราะว่า เซียนนาดีจะเอาไปมอบให้ปูเองครับ อีกอย่างหนึ่งเซียนนาดีก็ยังพันเห็น หม่องอยู่หม่องเศร้าเพิ่นครับรู้แต่ว่าเพิ่นอยู่วัด บ้านหนองลักนะครับปู07ครับเซียนนาดีจะไปติดตามให้โตเป็นๆกับ ปูจักงวดหนึ่งนะครับจะไปตามให้พี่น้องเฮาได้ เห็นหม่องอยู่หม่องเศร้าของเพิ่นนะครับ <coughs> ครับก็คลิปนี้ก็ให้ พี่น้องเฮาสุขๆมันๆเด้อครับเด้อสำหรับตัวเลขของปูก็บ่หลายคู่นะครับเพิ่นก็ ตัดให้ตัวเด่นให้พร้อมเด้อครับเด้อ <coughs> ขอให้ FC ทุกคนนะครับ ให้มีโชคมีหมานเด้อถูกหวยรวยเบอร์กันไปนำกันทุกผู้ทุกคนขอให้ได้ขึ้นมา ครับสำหรับตัวเลขลาวพัฒนารอบมื้ออื่นนะครับ สองทุ่มครึ่ง ครับ <coughs> วันที่30มื้ออื่นครับ วันศุกร์ ครับคลิปนี้เซียนนาดีก็เอาไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ เบิ่งฮังต่อบ่พี่น้อง <coughs> ฮังต่อฮังบักใหญ่เลยครับ ครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ